ใกล้จะขึ้นเครื่องละอาจารย์บอกคุณพ่อไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมดูแลลูกสาวเนี่ยเดือนเดียวเองครับ จบข่าวเลยค่ะคุณพ่อหันควับมา
<laughs> ไหนบอก 3 วัน
คุณพ่อไหนบอกว่า3 วันเดือนนึงเหรอ พ่อไม่ให้ไปอาจารย์ตกใจนะอาจารย์ก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อ้าว ทำไมไม่บอกพ่อ
ทำไมไม่คุยพ่ออ้าวใช่พูดกับพี่วิทยาวัฒน์หญิงก็บอกว่าเดี๋ยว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 
เออ
คุณพ่อคะเดี๋ยวขอคุยหน่อยก็เชิญพ่อมาแล้วก็มายืนคุยก็แบบพ่อขาเนี่ยทางบริษัทเขาเตรียมที่พักแล้วเขาซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วเขาเตรียมทุกอย่างแล้วถ้าหญิงไม่ไปเขาต้องเสียหายมากเลยนะพ่อสอนให้หญิงต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ก็
อื
อืม
สาธยายไป
ม
พ่อก็บอกงั้นพ่อต้องคุยกับอาจารย์แล้วพ่อก็เดินมาคุยกับอาจารย์บอกว่าอาจารย์ถ้าลูกสาวผมจะไปอาจารย์ต้องมีรับเงื่อนไขผม 2-3 เรื่องเรื่องที่
อืม
อืม
1ต้องให้ลูกสาวผมโทรกลับบ้านทุกวัน
ว้าว
นะสมัยก่อนไม่มีมือถืออย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เออ
แล้วค่าโทรศัพท์ต่างประเทศแพงมากอันที่2รับประกันความปลอดภัยลูกสาวผมต้องอยู่ในที่ปลอดภัยเพราะบ้านเพื่อนยังไม่เคยไปค้างอ่ะ
แพงมาก
โอ
แล้วต้องไปอยู่เข้มรที่เขาเพิ่งเสร็จสงคราม1 เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงก็ต้องโทรกลับบ้านทุกวันและมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หายไปโดยไม่ได้โทรกลับบ้าน
อือหือ
อุ้ย
เพราะว่าติดตามสมเด็จฮุนเซนไปหาเสียงในต่างจังหวัดตอนนั้นเขาเรียกว่าจังหวัดกัมปงจาม
อ่า
ไปแล้วมันอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบนะคะพี่วิทยวัฒน์ไปนอนโรงแรม เช้ามาระเบิดตื่นเพราะระเบิด ไอ้เราก็วิ่งออกจากโรงแรมมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นคนเขาแห่วิ่งหนีพอเราลงมาอ๋อระเบิด บอกพี่สุธรรมกลับกล้อง
เอากล้อง <laughs>
เข้าไปเก็บภาพ
อ่า
ก็เดินทางต่อก็ติดตามเลยนะไปตีสนิทกับผู้ติดตามเพราะเราอยากได้สัมภาษณ์พิเศษเราอยากได้สัมภาษณ์เดียวและครั้งนั้นเราได้สัมภาษณ์พิเศษมาคนเดียวได้สัมภาษณ์ exclusive สัมภาษณ์เดียวสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บ
อืม คุณฮุนเซน
ฮุนเซนสมเด็จฮุนเซน
ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นสมเด็จ
ใช่ค่ะก็คือนายฮุนเซนสมัยนั้น
คุณนายฮุนเซน
แล้วก็ต้องเดินทางกลับเข้ากรุงพนมเปญขากลับแทนที่เราจะนั่งรถกลับ เขานั่งเรือเราก็อยากกลับกับเขาเราก็เลยนั่งเรือกลับกับเขาเพราะเราสนิทแล้วนี่สนิทกับทีมงานแล้ว ระหว่างนั่งเรือกลับระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มเรือก็บุ๊บบุ๊บบุ๊บแล้วก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ตื่นเต้นมากถ่ายภาพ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 
อุ้ย ใช่ใช่ ตื่นเต้นนี่ดีใจหรือว่าเอาดีใจนะ
ดีใจได้ภาพได้ข่าวได้ข่าวได้ภาพได้ภาพถ่ายภาพแล้วก็กลับมาคืออยู่ท่ามกลางแบบนี้ตลอดค่ะสมรภูมิแล้วก็พอกลับมาถึงโรงแรมที่พักพี่ๆช่อง7กับช่อง9ก็ต่อว่าอยู่เลยหายไปไหนมาทำไมไม่บอกพี่ทำไมดูซิหายไปรู้ไหมว่าบริษัทโทรมาตามตัวเพราะพ่อเราอะโทรไปโวยวายที่บริษัทเพราะว่าลูกสาวไม่โทรกลับบ้าน
โอ้ ได้ข่าวว่าทำข่าวเป็นนักข่าวหญิงนี่ถูกลวนลามด้วย
อ๋อเรื่องปกติ
เอาจริงเหรอ เรื่องปกติแพท
<laughs> ไม่
เรื่องปกติ
พี่
เหรอ
ต้องเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำอาชีพเป็นนักข่าวเนี่ยเราเจอแหล่งข่าวถูกไหมคะพี่อย่างพี่อ่านข่าวอยู่ข้างในสถานีอาจจะไม่ได้รู้สึกมากอย่างหญิงออก field
อืม
ออกพื้นที่มีทั้งนักการเมืองมีทั้งข้าราชการมีทั้งนักธุรกิจ
อืม
ที่มอง ผู้หญิงอันนี้บางคนนะ
อืม
มองผู้หญิงโดยเฉพาะคนที่ต้องการข่าวว่าเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเล่นด้วยได้
อืม
เล่นด้วยส่วนหนึ่งเล่นจริงจังก็มี
โอ้
ถึงขนาดเลี้ยงดูปูเสื่อ
อืม
มีลูกเต้าเป็นอนุไปก็เยอะ
เอาเลยเออ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะประคองตัวในการทำข่าวในยุคสมัยนั้นหญิงไม่แน่ใจว่ายุคสมัยนี้น้องๆยังเจออยู่หรือเปล่าหญิงว่าอาจจะน้อยลงเพราะมันมีคลิป
แพทย์ว่าไม่มี โซเชียล
มันมีคลิปมีอะไรที่ทำได้แต่สมัยก่อนไม่มีหญิงเคยเจอตั้งแต่ ลูบแขนเอาคนมาประกบ อุ้มขึ้นรถไป
เยอะ
เจอกระทั่งหลอกให้ไปทานข้าวเย็นเพื่อจะคุยเรื่องข่าวแล้วพาไปดูห้องที่เพิ่งเป็นโรงแรมเปิดใหม่ขึ้นไปเป็นกลุ่มแต่ถึงเวลาทุกคนหายไป
เหลือเราคนเดียว
เหลือเราอยู่ในห้องและทำท่าจะปิดประตูแล้วเราต้องวิ่งออกมากดลิฟต์วิ่งลงมาเขากดลิฟต์วิ่งตามและเราขึ้นรถขับออกไปแล้วเขาวิ่งตามรถเหมือนหนังไหมอะเหมือนละครไหม
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ด้วย จริงพี่
กระทรวงอะไร
วิ
ว้าย ตายแล้ว
<laughs> เอาชื่อนามสกุลเลยไหมคะ
รู้ อันนี้แค่ถามรู้ว่าไม่ได้คำตอบหรอก
โหแต่ว่าก็เป็นกระทรวงที่ไม่ควรจะมีศักดิ์มีสีนะ
เออ
อืม
ไม่ควรจะเป็นแบบนั้น ก็มีทุกอย่างค่ะมีหลายสีใส่เสื้อเครื่องแบบหลายสีที่
เออ
อืม
ทำอะไรแบบนี้
ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
ก็เคยโดนเรื่องหญิงเคยโดนเอาไปแซวลงหนังสือพิมพ์ก็เคย
เขาใส่ว่าไง
แซวว่านี่แหละค่ะเคยมี ท่านข้าราชการระดับสูงที่มีเครื่องแบบเคยมาชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยงดู
ไม่
หญิงศิริบูรณ์
ชื่นชอบ
ไม่ใช่เหรอ
ชื่นชอบชื่นชอบแต่ว่าเราปฏิเสธไป
อ๋อ อ๋อ
คนเราก็ต้องมีศักดิ์ศรีอะพี่
เออใช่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 เออ
ใช่ไหมนะมีศักดิ์ศรีแล้วก็ปฏิเสธไปแต่ก็ไม่ง่ายที่ต้องเอาตัวรอดในทุกสถานการณ์
อืม
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคในการที่จะต้องเอาตัวรอดมาให้ได้จริงๆไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยนะคะไปต่างประเทศเวลาเราไป
อืม
อืม
ประชุมแล้วต้องทำงานกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศหลายๆสำนัก ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเจอนักการทูตหลากหลายประเทศก็จะมีวัฒนธรรมที่ดูแปลกๆเช่นแบบโอบเราจูบเราเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
นั่งดื่มกันคุยกันเรื่องการเมืองต่างประเทศ ยื่นหน้ามาจูบเลยอย่างนี้
เฮ้ย
แล้วก็ อึ้งแต่ว่าเราก็ต้องมีวิธีการที่จะทำให้เขารู้ว่า อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
อืม
เออเราไม่ต้องการไอ้อย่างนั้นที่ให้เกิดขึ้นเรามาทำข่าว
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเราต้องทำให้เขาเข้าใจว่าผู้หญิงไทย
เออ
เรามีศักดิ์ศรีที่เราจะต้องเขาควรจะเคารพเราแต่ว่าหญิงไม่เคยใช้ความรุนแรงนะคะในการที่จะทำให้เขารู้สึกในสิ่งเหล่านี้นะเราใช้เรื่องของการอธิบายในการพูดแล้วก็ดูจังหวะจากคนว่าเราต้องทำอะไรณเวลาไหนนะคะมันก็เป็นเรื่องของการ
เพราะ
โอ้โห
เอาตัวรอด
คือการอธิบาย หญิงไม่ได้ลุกขึ้นชก
ไม่เหมือนแพทณปภา
มาถ้าเป็นแพทย์นภาเนี่ย ตันหน้าไปแล้วใช่ไหม
อาจจะโอ้แสดงว่าการเป็นนักข่าวต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะพี่หญิง
พี่
ไหวพริบ
แน่นอนค่ะแน่นอนทุกคนต้องมีไหวพริบเป็นพื้นฐานถ้าไม่มีทำข่าวไม่ได้เพราะว่าจริงๆเราต้องไปเจอในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถจะคาดหมายได้ว่าเราจะเจออะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราคือสื่อกลางที่จะต้องยอมเสียสละ
อืม
ตัวเองเข้าไปทำหน้าที่ตรงนั้นอย่างมีสติ
อืม
และใช้ปัญญา
เรื่องพวกนี้อ่ะ
อืม
ค่ะ
คุณพ่อของหญิงอ่ะรู้ไหม
ไม่เคยรู้
<laughs> คุณพ่อ
<laughs> แล้วไม่รู้แล้วไปแล้วคุณพ่อไปแล้ว
ก็คงทราบแล้วตอนนี้อ๋อคุณพ่อไม่อยู่
คุณพ่อไม่อยู่แล้ว
อ๋
เอาไปอยู่แล้ว
ค่ะไม่
อ
เหรออ๋อไม่น่าถึงกล้าเล่า
อยู่แล้ว ใช่คือจริงๆเรื่องการถูกล่วงละเมิดทางเพศไม่เคยเล่าที่ไหนนะคะพี่แต่ว่าเล่าให้ลูกฟัง จะเล่าให้ลูกสาวฟังว่าแม่เคยเจออะไรมาบ้างและวิธีการเอาตัวรอด
อืม
ต้องทำอย่างไรบ้างและสิ่งสำคัญมากกว่าการเอาตัวรอดคือการไม่เอาตัวไปอยู่ในสถานการณ์ที่
อืม
อืม
สุ่ม
เสี่ยง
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 ใช่
ท่านผู้สื่อข่าวท่านไหนนะฮะโดยเฉพาะท่านผู้สื่อข่าวหญิงนะฮะเราอยากจะรู้ว่าคนทำข่าวในปัจจุบันเนี่ยมีเหมือนในอดีตหรือไม่
อืม ค่ะ
ลองโพสต์เข้ามานะฮะ
แลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนกันนะฮะใน Facebook ของเราครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วทำไปทำมาอีท่าไหนทำไมถึงมาเป็นนักธุรกิจทุกวันนี้
หญิงทำรายการสุขภาพมา10 กว่าปีนะคะพี่วิทยวัฒน์แล้วก็หญิงอ่ะเป็นคนที่ถ้าหญิงจะทำอะไรหญิงต้องเชื่อในสิ่งนั้น เช่นหญิงทำรายการสุขภาพหญิงต้องดูแลสุขภาพตัวเองเราดูแลสุขภาพออกกำลังกายทานอาหารดูแลเรื่องอาหารเป็นคนที่ส่งเสริมเรื่องสมุนไพรไทยหญิงก็จะเป็นคนไม่ค่อยใช้ยาฝรั่งจะใช้แต่สมุนไพรมาตลอดแต่อยู่มาวันหนึ่ง
อืม อืม
เมื่อเกิดปัญหาสุขภาพกับเราตอนนั้นเนี่ยหญิงนอนซิทอัพอยู่แล้วก็เอามือไปคลำท้องเนาะเวลาเรานอนแล้วก็จะเอามือลูบๆเอ้ยมันเป็นก้อนๆอะไรหญิงก็ไปอัลตราซาวด์ปรากฏว่าเป็นเนื้องอก
อืม
ครั้งแรกเนี่ยนอกมดลูก9 เซน
โอ้โห
โดยที่ไม่มีอาการเลยครั้งที่1ผ่านไป ปรากฏเกิดเนื้องอกมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้อยู่ในมดลูก
อืม
หมอบอกคราวนี้ต้องตัดมดลูกทิ้งละเราก็อ่ะตัดมดลูกทิ้งผ่านผ่าตัดครั้งที่2มาหญิงไปวิ่งการกุศลได้อยู่เลยนะ
อืม
อุ้ย
วิ่งการกุศลกับพระปกเกล้า5 กิโลก็วิ่งอยู่แต่ปรากฏว่าถ่ายไม่ออก9 วัน
อืม
แล้วต้องขับรถไปเข้าโรงพยาบาลตอนตี 3คนเดียวอ่ะเพราะปวดท้องมากจนหมอส่องกล้องดูลำไส้หมอบอกว่าลำไส้หญิงพับ
อุ้ย
เพราะเป็นพังผืดหลังผ่าตัดหญิงก็บอกว่างั้นเลาะทิ้งได้ไหมคะเลาะทิ้งเลยคุณหมอบอกว่าเลาะทิ้งก็อาจจะกลับมาเกิดได้อีกหญิงบอกเอาถ้าอย่างนั้นทำยังไงอะถ้าอย่างนั้นลำไส้หญิงพับแบบนี้หญิงก็จะอุจจาระไม่
อ๋อ
อืม
ออกสิ คุณหมอบอกมีวิธีแก้ทางเดียวคือคุณหญิงต้องทานยาถ่ายตลอดชีวิตเพื่อ
ว้าว
ให้อุจจาระเราเหลวที่สุดแล้วก็ออกไป
อ๋อ
หญิงก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยเรารักษาสุขภาพเราจะพยายามไม่ทานยาถ่ายยาฝรั่งใดๆก็เลยทำ
อ๋อ
research ดูพบว่ามันมีเครื่องดื่มตัวหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือคอมบูชา
อืม
หญิงก็ไปสัมภาษณ์อาจารย์ที่เขาทำวิจัยเรื่องนี้อาจารย์เขาก็บอกว่าคอมบูชามันดีนะมันเป็นเครื่องดื่มที่มาจากประเทศจีนมาเป็นพันปีแล้ว แล้วก็มาดังเพราะว่า หมอเกาหลีใต้ที่เขารับอิทธิพลด้านการแพทย์ของจีนเนี่ยเอาไปรักษาจักรพรรดิที่ญี่ปุ่น
ใช่
อืม
เรื่องลำไส้เรื่องระบบขับถ่าย
อืม
รักษาจักรพรรดิ
จักรพรรดิญี่ปุ่น
โอ้
แล้วก็เลยพอสำเร็จก็ขนานนามยาตำรับนี้เครื่องดื่มเนี้ยว่าคอมบูชาเฮ้ย work มาก มันแบบ
กี่วันกินอยู่กี่
ระบายดี 2 วันวันที่2คือให้หญิงมา3 ขวดหญิงทานวันที่2แบบระบายดีมากหญิงก็กลับไปหาอาจารย์อาจารย์คะ work อาจารย์ทำให้หญิงทานหญิงจะซื้ออาจารย์ทำมาเลยหญิงเหมา อาจารย์บอกคุณหญิงผมทำแต่วิจัยผมไม่ทำขายคุณหญิงไปลองทำเองไปซื้อ SCOBY มานะมาลองหมักหญิงก็บอกโอเคงั้นลุยเลยลองทำเพราะเราอยากดื่มแต่ว่าคนอื่นเขาผสมยี่ห้อนั้นน่ะเขาผสมน้ำนะ หญิงผสมชาได้ไหมหญิงอยากทานชาหญิงรู้ว่าชาเนี่ยมีสารโพลีฟีนอลมี EGCG มันดีต่อภูมิต้านทานมันมี antioxidant สูงหญิงก็เอาชาออร์แกนิก decaf ผสมชาหมักหญิงหญิงก็ผสมกันมาไปมาไปมาจนกระทั่งเป็นเฟอร์เมนเต้ของหญิงออกมาปัญหาคือ ลงทุนมาก
เนาะ
อ้อ
แล้วกินคนเดียวมันไม่คุ้มอะพี่
เออ
หญิงก็เลยบอกเอางี้หญิงเปิดธุรกิจขึ้นมาชื่อว่าบริษัท Miss Organic และนี่คือที่มาของการตั้งบริษัท
มิสออร์แกนิก
Miss Organic เพื่อทำคอมบูชาไว้ทานเอง
เอาไว้ทานเองอ๋อ
ก็ชื่อ Fermente ซึ่งแปลว่า
เออ
ferment คือหมัก
อืม
เต้ก็เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าชา
ชา
ก็ Fermente คือชาหมักก็เลยทำออกมาทานเองหลังจากนั้นก็ค่อยพัฒนาไปเพราะว่าพอเราทำทานลูกสาวบอกคุณแม่เพื่อนบอกว่าน่าจะมีแบบทำคอมบูชาที่เหมือนน้ำอัดลมเขาเนี่ยเขาไปใส่โซดาแล้วอร่อยมากเลยก็เลยทำคอมบูชาเป็น sparkling แล้วก็มาเป็นลูกอม
ตกลงกี่ตัวแล้วเนี่ย
หึ
ลูกอมนี่พี่ต่อยไตรภพชอบมากลูกอมรักยิ้ม
เออ
ลูกอมนี้ก็มาจากว่าเราจัดรายการเยอะน้องแพทก็เหมือนพี่หญิงเนาะทำวิทยุทำทีวีใช้เสียงตลอดเวลาเราก็บอกว่าเอ้ยเราอยากทานลูกอมนะแต่ว่าถ้าเป็นยาอมเนี่ยมันจะไม่อร่อย
อืม
ถ้าเป็นลูกอมมันก็คือน้ำตาล
ใช่ค่ะ
ใส่สีใส่กลิ่น
ใช่
มันน่าจะมีอะไรที่มันเป็นสูตรผสมร่วมกันได้
อืม
ด้วยความที่เราเรียนแพทย์แผนไทยแล้วก็นี่แหละกระชายช่วยเรื่องของดับกลิ่นหญิงก็เอากระชายมาใส่เอาขิงมาใส่เอาตรีผลาก็คือสมอไทยสมอพิเภกแล้วก็มะขามป้อม
อืม
อือหือ
แต่ว่าถ้าทำเป็นลูกอมน้ำตาล เราไม่อยากได้น้ำตาลอะเราก็ใส่เป็นหญ้าหวานแบบเกรดพรีเมียมเป็นความหวานธรรมชาติแล้วพอมาทำเป็นลูกอมปกติแล้วเนี่ยความร้อนที่มาจากการทำให้มันเป็นเม็ดเนี่ยมันจะสลายสรรพคุณ
ยาหวาน
ใช
ของส่มุนไพรหมดเลย
อ้าว
เพราะฉะนั้นปัญหามันคือว่าอ้าวเราอยากได้สมุนไพรที่มีสรรพคุณอยู่ทำยังไงหญิงก็ใช้นวัตกรรมแปรรูปสมุนไพรให้ทนความร้อนมากขึ้นและสามารถยังมีสรรพคุณอยู่ในลูกอมหญิงได้
อืม
อ
นี
อยากจะเห็
ื
่ใน
น
ม
ความรู้สึกของหลายๆคน
หน้าตา
นี่
นะคะ
อ่ะกี่อย่างกี่อย่าง
นี่ไง
อ๋อ
หน้าตา
แล้วเนี่ยเอามา
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ซะหน่อยโดนใจแพทเลยค่ะคอมบูชาตอนนี้อินมาก
นี่ น้อง ใช่ไหม่
ใช่ใช
ไม่คอมบูชาพี่หญิงนะเป็นโพสไบโอติกต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่า หลายๆคนเขาบอกว่าคอมบูชามันจะเป็นโปรไบโอติกแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าโปรไบโอติกเนี่ยมันต้องมีวิธีการพิสูจน์นะว่ามันมีเชื้อมากน้อยแค่ไหน
ใช
แต่ตัวเนี้ยมันคือการมีสารสำคัญจากพรีไบโอติกที่มาจากชา
่
พวกโพลีฟีนอล
Pre แปลว่าก่อน post คือหลัง
ถูกต้องค่ะ พรีเนี่ยคืออาหารของ pro pro นี่คือจุลินทรีย์ดี
ของโปร
อือฮึ
แต่โพสเนี่ยคืออาวุธที่ทำให้ pro ที่ไม่ค่อยแข็งแรง แข็งแรงมากขึ้นเหมือนกับเป็นแบบ super dose ของตัวโปรไบโอติกอีกทีหนึ่ง
โปรไบโอติกอือฮึ
ถ้าเรามีจุลินทรีย์แต่ไม่แข็งแรง
ใช่
ไม่มีอาหารที่ดีไปดูแล ไม่มีประโยชน์เลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวที่ช่วยทำให้ โปรไบโอติกของเราจุลินทรีย์ในลำไส้เราแข็งแรงมากขึ้นก็คือโพสไบโอติกเนี่ยมันคือทำให้ลำไส้เราแข็งแรงดีที่สุดต้องบอกอย่างนั้น แต่ว่าพี่หญิงก็ยังทานนะตัวคอมบูชาน้องแพทถ้ามีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย ถ้าขับถ่ายยากมากๆ ให้เริ่มต้นด้วย 2 ขวดก่อนนอน
อืม
แล้วตอนเช้าก็ไม่ต้องทานอะไรก็เข้าห้องน้ำสบาย แต่ถ้าเกิดว่าปัญหามีเล็กน้อย 1 ขวดก่อนนอนได้ แต่ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนแห้งๆมานะ ตอนเช้าจัดไปจะสดชื่นมากขึ้น
แห้งๆ
ส่วนแห้งๆ
อ๋อเปล่าไม่ดื่มเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
นอนสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มไม่เกินค่ะ
อืม
ไม่เกินอะไร
นับชั่วโมงนอน
นอนพร้อมลูก
<laughs> จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
โอ้โห มีหน้าตาสดใส
อืม
อันนี้พักผ่อนเพียงพอ อ่ะแต่จริงๆนะ ต่อให้เราดื่มคอมบูชา ร่างกายยังไงเราก็ต้องออกกำลังกายนะใช่ไหม
ใช่
อืม
ออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องออกกำลังกายเสมอๆอย่างพี่หญิงก็ยังวิ่งทุกวัน
อืม
แล้วก็ต้องนอนให้พออย่างที่น้องแพทบอกนะ
อืม
อาหารเราก็ต้องทานให้หลากหลาย
ให้ครบห้าหมู่
ใช่
คือถ้าคุณทานไม่ทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยจะทานอะไรเสริมเข้าไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเสริมได้เมื่อทานอาหารที่มีกากใย
อืม
ตัวโพสไบโอติกจะไปช่วยทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวช่วยเป็น functional food and drink พี่ทำสิ่งเหล่านี้มาให้ใช้อาหารเป็นยา ไม่ต้องการให้คนไทยทานยาเป็นอาหาร ต้องการให้ทานอาหารเป็น
อืม
เป็นยาถูกต้อง
ยาและดูแลสุขภาพของเราแบบครบองค์รวม อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ
อืม อธิบายหน่อยตัวไหนเป็นตัวไหน
ตัวนี้คือคอมบูชา fermented คอมบูชา
คือตัว
ช่วย
original ที่เริ่มต้น
original ใช่ค่ะสีเขียวคือรสชาเขียวตัวนี้คือชาดำกับชาอูหลงผสมน้ำผึ้งนะคะ
อืม อูหลง อืม
ตัวนี้คือตัว fermented sparkling คอมบูชา
อ๋อ
sparkling
อ๋อที่ลูกอยากจะให้เติมโซดา
ใช่ที่ลูกอยากให้เติมโซดาอันนี้อร่อยมาก
เออ
อันนี้ไปต่างประเทศเนี่ยขายดีมาก
ก็ คือตัวคอมบูชาผสมโซดาหรือว่าทำ
ใช่
อืม
sparkling นั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่า concentrate ลดลงครึ่งหนึ่ง
แล้วก็โดสอ่อน อ่าครึ่งหนึ่ง
แล้วก็ตัวลูกอมลักยิ้ม ตัวนี้ก็เป็นสมุนไพรจริง ๆ และไม่มีน้ำตา อันนี้ช่วยเรื่องของกระชายเนี่ยเรื่องของดับกลิ่นปากขิงนี่ช่วยลดการคลื่นไส้อาเจียน
ที่อยู่ในหลอด
ได้อยู่ในกล่องนี้
ในกล่องน้ำเงินเขียวนั่นนะฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนอันนี้คือชาขาวที่หญิงบอกว่า เป็นชาตำรับล้านนา ช่วยเรื่องลดไขมันลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็เรื่องของทำให้นอนหลับลึก แล้วก็มีสารสำคัญ EGCG พวกนี้พี่หญิงมีงาน lab test หมดเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวเซรั่มคอมบูชาเพียวละมูลหรือผิวละมูลมาจากคอมบูชาเหมือนกัน
อืม
โอ้โหเสร็จแล้วไปทานหน้า
ใช่ค่ะใช่ทาหน้ามาจากคอมบูชาอันนี้ก็คนโบราณเขาใช้ทาหน้าแต่หญิงเอากลิ่นเหม็นออกแล้วก็เติมพวกขมิ้นชันกับบัวบกถ้าเพิ่มความชุ่มชื้นลดริ้วรอยไปหญิงก็มีอันนี้วิจัยในคนอันนี้มีการทดสอบในคนนอกนั้นเรามี
อืม
lab test และได้รางวัลระดับโลกมาแล้ว
อ่า
ตัวไหนคะ
ตัวนี้พี่ได้รางวัลเป็น Innovation Winner ด้าน Test นะคะ Innovation Test Winner ของงาน Asia Anuga ปีที่แล้ว
อืม
ในไทเฟกแล้วก็ได้รับรางวัลจากนิตยสารชีวจิตนะคะแล้วก็ได้รางวัลของเป็น
ว้าว
Premium Herbal ของกระทรวงสาธารณสุข อันนี้ก็ได้รับเป็นคัดเลือกเป็นเครื่องดื่มสุขภาพทางเรื่องสุขภาพ ตัวนี้ก็มี lab test เรื่องของ EGCG อันนี้ก็เป็น Premium Herbal ของกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกัน
อืม
อันนี้ปีนี้งานไทเฟกเราได้รับคัดเลือกเป็น Future Food
อืม
ลูกอมเนี่ยนะ
ใช่แล้วค่ะเป็น Future Food ค่ะ
ว้า วฟิวเจอร์ฟู้ด
พวกนี้นี่หญิงออกบูธต่างประเทศมาทั่วโลกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
สุดยอ
ไปงาน Gulfood ที่ดูไบตอนนี้เราส่งออกไปที่ดูไบ
ด อื
ไปที่ตะวันออกกลาง
ม
ไปงานที่สิงคโปร์งาน Food and Beverage ไปงาน Seoul Food ไปที่เกาหลีใต้เขาบอกว่าของเราเป็น คอมบูชาที่ real คอมบูชาแล้วก็เป็น the best คอมบูชา
อ่าส่งไปเกาหลีนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็
คนที่ไปเที่ยวเกาหลีไม่ใช่ซื้อกลับมานะไม่ใช่นะ <laughs> เออ
<laughs> กำลังจดทะเบียนอยู่เนี่ยค่ะกำลังขึ้นทะเบียนอย.แล้วก็ลูกอมเราก็ไปอังกฤษมาเมื่อ IIFE เมื่อต้นปีไปซาอุดิอาระเบีย เดือนหน้าเราได้รับคัดเลือกนะคะเดือนสิงหาเนี่ยแหละเนี่ยเราจะไปคุนหมิงเพราะเราได้รับคัดเลือกเป็น Top Thai Brand
อืมอ่ะ
ไปร่วมค่ะ
สรุปว่าพวกเนี้ยโดยเหมาะสำหรับ
ค่ะ
คนที่มีปัญหาอะไรบ้าง
ถ้าตัวเฟอร์เมนเต้คอมบูชาเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเรื่องลำไส้เรื่องตับ
ที่เป็นขวด ขับถ่าย อ่า
อันนี้แล้วก็ภูมิต้านทานอันนี้จะช่วยดูเพราะว่าจะมีสาร DSL สาร EGCG แล้วก็มีวิตามิน B1 B2
ที่เป็นขวดแก้ว
ใช่ขวดแก้วตัว
อ่า
sparkling สดชื่นแล้วก็มีสาร DSL ช่วยเรื่องของการดูแลตับเหมือนกัน
อืม
นะคะส่วนตัวชาขาวมีสาร EGCG แล้วก็มีสาร พวก antioxidant ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของภูมิต้านทานแล้วก็ช่วยเรื่องของการนอนหลับแล้วก็ลดไขมันกับลดน้ำตาลในเลือดอันนี้ก็เป็นตำรับโบราณนะคะ
อ่า โอเค
ลูกอมลักยิ้มก็มี antioxidant ตัวนี้ก็จะ เป็นลูกอมที่ช่วยดับกลิ่นปากช่วยเรื่องของลดอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะแล้วก็ทำให้สดชื่น
อืม
อืม
ในช่องปากนะคะส่วนเซรั่มเพียวละมูลก็ลดริ้วรอยช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้กระชับรูขุมขนมากขึ้นพวกนี้เรามี lab test ทุกอย่าง
โอ้โห
มีความปลอดภัยมีอย.มีการรับรอง
แบบดูสิสินค้าตั้งหลายตัว
ใช่
ค่ะเอามาฝากให้กับพี่วิทยวัฒน์กับน้องแพท
สุดยอดจริง
เอ
ด้วยนะคะ
ๆขอบคุณ
ะ
ค่ะ
มากว่าแต่ว่าแล้วท่านผู้ชมของเราแล้วมีโปรบ้างไหม
อ๋อได้ค่ะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีปัญหาแตกต่างกัน
อืม
เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่ามีปัญหาเรื่องของการนอนเรื่องของทานชอบทานของหวานของมันเหมือนหญิงนะก็ทานเฟอร์เมนเต้ทีรีวายจัดคู่เฟอร์เมนเต้ทีรีวายที่เป็นชา ผสมกับลูกอมลักยิ้มกันละกันนะคะเพราะลักยิ้มอมได้ทุกเพศทุกวัยมันเป็นเม็ดนิ่มผู้สูงอายุเนี่ยอมได้ไม่บาดเพดานปากกับลิ้นไม่บาดเลยแล้วมันนุ่มแล้วมันอร่อย
อ่า อืม กินไปแล้วฮะเมื่อตะกี้เนี่ยฮะอร่อยครับ
อร่อยไหมคะ อร่อย
เข้าไปใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยหวานนะฮะแต่แปลกมากพอเคี้ยวเคี้ยวไปมันจะหวานขึ้นหวานขึ้นหวานขึ้นรู้แล้วว่าไม่ใช่น้ำตาล
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่น้ำตาลแล้วมันมีกลิ่นกระชายกลิ่นขิงออกมาอย่างหอมเลย่นะคะจับคู่กันนะคะสำหรับเซต
ไม่ใช่น้ำตาล หอม ใช
A แล้วกันนะเป็นเซต A
เซตเอก็คือ
ก็คือเฟอร์เมนเต้2กล่องนี้นะคะ
ขวด กล่องขาว
กล่องขาวกับลูกอมลักยิ้มนะคะ10กล่องคือ1กล่องฐานนะคะ
ลูกอม
แล้วก็เซต B เป็นตัวคอมบูชา sparkling ตัวนี้ก็แล้วกันนะคะทานง่ายๆนะคะ1ลัง1ลังมี24กล่องแล้วก็หมดอายุได้1แบบเก็บไว้ได้1ปีเลยนะคะแล้วก็ลูกอมลักยิ้มเนี่ย1กล่องฐานลูกอมลักยิ้มเก็บได้ปีครึ่งนะคะก็จะจับคู่กันเป็น
อืม อืม
sparkling คู่กับลูกอมหรือว่าจะเป็นชาขาวคู่กับลูกอมก็เป็นเซต A กับเซต B ได้สามารถเลือกซื้อได้ค่ะเหลือเพียงเซตละ 1,390 บาทเท่านั้นค่ะก็ถือว่าราคาถูกมากแล้วก็ขอเป็นแค่200เซต ในรายการนี้แล้วกันนะคะ200เซตโทรมานะคะหน้าจอ
200 นี่ เราจำกัด นะ
0996236644 นะคะหรือว่า Line แอดเป็น friend กันนะคะที่ @MissOrganic ชื่อบริษัท Miss Organic หรือว่าสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอได้เลยย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีหนึ่ง 0996236644 ค่ะพี่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งราคาเท่าไหร่นะฮะ
ราคา 1,390 บาทถูกมาก
เซต A กับเซต B นะครับ
ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าใครมีปัญหาสุขภาพคือใครอยากดูแลสุขภาพก็แล้วกันอย่าบอกว่าแบบเอาใส่ใจตัวเองใส่ใจสุขภาพของตัวเองใครสนใจอยากจะใส่ใจสุขภาพด้านใดก็เลือกได้เลยค่ะ
อืม ท่านที่สนใจเรื่องคอมบูชาที่เป็นขว
ขวดแก้วอันนี้ก็มีพวกกูเม่วิลล่าโกลเด้นเพลส
ดแก้วนี่ก็
ฟู้ดแลนด์
หาซื้อได้เลย
ใช่หาซื้อได้ Shopee Lazada หาซื้อได้ค่ะหาซื้อได้
โอ้ได้หมดเลย และแน่ๆก็คือแค่200สาย
ใช่ค่ะ
ค่ะ 200 สาย
ราคาลดโอ้โหเกือบครึ่งราคา
ถูก
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ต้อง
ใช่ค่ะ
ถูก มากๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
ขอให้ขายดีๆ
ขอบพระคุณค่ะพี่
และนี่คือสินค้า
เป็นทางเลือกสุขภาพใช่ค่ะ
ของคนไทย ฝีมือของคนไทยภูมิปัญญาของคนไทยล้วนๆนะฮะส่งออกไปหลากหลายประเทศ
ค่ะ ค่ะ
คุณภาพล้วนๆเป็นของพรีเมียมเป็นของดีอะว่างั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทำข่าวมานะว่าเหนื่อยยากแล้วทำธุรกิจเหนื่อยกว่าอีกค่ะ <laughs> เหนื่อยมากแบกของไปออกบูธเนี่ย
<laughs> ขอให้ขายติดตลาดเถอะพอติดตลาดเนี่ยอีกหน่อยก็หายเหนื่อย
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะพี่ค่ะขอบพระคุณมาก
นะครับ ครับคุณหญิงศิริบูรณ์ณัฐพันธ์คร
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ